เองทำไมเราไม่จดทะเบียนสมรสกันนะ ทำไม
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ
จดเล่นได้เลย
เองทำไมเราไม่จดทะเบียนสมรสกันนะ ทำไม
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ
จดเล่นได้เลย
ได้ความรักไง
ก็อยู่เหมือนเดิม เราไม่จดก็มีความรักอยู่แล้ว จบ
ได้รักกว่าเดิมไง
ก็เท่านั้นแหละ เท่าเดิม ถึงน้อยลองมึงไปจดปุ๊บ
จบข่าว เองทำไมเราไม่จดทะเบียนสมรสกันนะ ทำไม
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ
จดเล่นได้เลย
ได้ความรักไง
ก็อยู่เหมือนเดิม เราไม่จดก็มีความรักอยู่แล้ว จบ
ได้รักกว่าเดิมไง
ก็เท่านั้นแหละ เท่าเดิม ถึงน้อยลองมึงไปจดปุ๊บ
จบข่าว
เองทำไมเราไม่จดทะเบียนสมรสกันนะ ทำไม
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ
จดเล่นได้เลย
ได้ความรักไง
ก็อยู่เหมือนเดิม เราไม่จดก็มีความรักอยู่แล้ว จบ
ได้รักกว่าเดิมไง
ก็เท่านั้นแหละ เท่าเดิม ถึงน้อยลองมึงไปจดปุ๊บ
จบข่าว
เองทำไมเราไม่จดทะเบียนสมรสกันนะ ทำไม
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ
จดเล่นได้เลย
ได้ความรักไง
ก็อยู่เหมือนเดิม เราไม่จดก็มีความรักอยู่แล้ว จบ
ได้รักกว่าเดิมไง
ก็เท่านั้นแหละ เท่าเดิม ถึงน้อยลองมึงไปจดปุ๊บ
จบข่าว